สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Sweet Fingers วันนี้มาพบกับหวานใน background ด้านหลังแบบการ diy นั่นแปลว่าวันนี้หวานชวนทุกคนมา diy ของกัน หลายๆคนอาจจะเคยเรียนวิชาการประดิษฐ์มาแล้วในช่วงประถมเมื่อ เมื่อเป็นสิบปีก่อนนะ ในวิชาการประดิษฐ์เนี่ยหนึ่งในนั้นที่หวานเรียนมานะอาจจะอาจจะเป็นบางคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่หวานเรียนมามันก็จะมีเป็นวิชาเกี่ยวกับการทำกระถางต้นไม้จากไม้ไอติมนะหลายคนอาจจะทำได้แต่อาจจะลืมแล้วหรือว่าขึ้นต้นไม่ได้เดี๋ยววันนี้ดูคลิปหวานไปนะเริ่มต้นได้แล้วเดี๋ยวมันจะไปเองต่อเนื่องไปเองใครที่มีไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้ไอติมหรือว่าบางคนไม่มีอยู่ในป่าในดงก็หาเศษไม้กิ่งไม้ท่อนเท่าๆกันเอามาทำได้เศษไม้ทำสวยด้วยนะจะบอกให้แต่ว่า หวานไม่มีไงไม่ได้เข้าป่าไปหา ก็เลยใช้เศษไม้ก็จากไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้ไอติมหรือไม่งั้นบางคนมีไม้ที่เขาเอาไว้ดามต้นไม้ที่เวลาปลูกอ่ะอันนั้นก็ทำได้นะ หวานจะใช้เจ้าตัวนั้นแหละเอามาทำผสมกับไม้ไอติมทำนะแล้วก็ปืนกาวที่ใช้อุปกรณ์มีแค่นี้คลิปนี้เดี๋ยวจะไปต่อยอดกับคลิปที่ทำดอกไม้ผ้าใยบัวด้วยนะผ้าใยบัวนะเพราะว่า เดี๋ยวหวานจะเอากระถางที่ทำได้วันนี้เอาไป ใส่ดอกไม้ผ้าใยบัวถ้าใครเป็นสาวกเกี่ยวกับผ้าใยบัวก็อย่าลืมติดตามกันได้นะในคลิปต่อๆไป ก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำกระถางนี้ก่อนนะไปดูกันได้เลยจ้ะว่า ทำแบบไหนเริ่มยังไง